อ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะจะมา โอ้ของใหม่กัน แต่มีแค่อย่างเดียวแหละ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ซื้อ ก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนนั้น หน้าอาจจะดำนะ เพราะว่าเราหันหลังให้กับแสงนะคะ โอเคไปดูกัน ถุงสีเหลือง ก็วันนี้ก็เดือนธันวานะ ก็คงจะรู้ว่าเราซื้ออะไรมา ก็คือ อันนี้เรายังไม่ได้ดูเลยนะ เราเพิ่งให้เอ่อให้คนดูดูก่อน ให้เพื่อนๆดูก่อน อ่า คงรู้แล้วใช่ไหมว่า เดือนธันวานี้ต้องซื้ออะไร อ้า <laughs> ยังไม่เห็นนะ อืม เป็นเสื้อเหลืองนะคะ สีอับเอฟเฟกต์ดูไม่ค่อยดีแล้วเราไปดูกันชัด เสียวกล้องตก ก็นี่นะเสื้อเหลือง เป็นเสื้อเหลืองนะ เป็น เออก็คงจะรู้ว่าเป็นเออวันพ่อใช่ไหมก็เราเสียกล้องตกมากเลยเพราะว่าเราตั้งอยู่ตรงระเบียงเห็นไหม ระเบียงระเบียงโอเค ดูลายกันลายกับหัว เห็นแล้วสวย นี่ อะไรวะเขียนว่า รักพ่อนะจ๊ะไม่มีจ๊ะหรอก นี่นี่มี มีเอ่มเออเป็นหน้าประมาณนี้ได้แล้วแบบใส่ได้เปล่า นี่เป็นไซส์ K นะ แบบ เห็นปะ K นะ เป็นตัว K อืม มันตัวใหญ่นะ ก็พอดีว่าเราตัวใหญ่เราใส่ชุดผู้ใหญ่ได้นะ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย